ครับสวัสดีครับวันนี้ อากาศยามเย็น ป้ามาเลยลูก เร่ครับ มาอยู่เป็นเรือครับป้ามาทำความรู้จักกับลูกเร่ครับ ผมเหมือนกับลูกหว้าครับผม อยู่ปนี้ครับลูกไม่กินได้ครับผม เคยเคยกินมั้งครับ เยอะมากครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมจัดบางคนก็อาจรู้จักมั้งแล้วครับกินแล้วลิ้นดำลิ้น เหมือนกับลูกหว้าครับผม ใบเหมือนกับใบว่า นี่ครับ